สมัยกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อรายวิชาการเมืองและการปกครองไทย เสนอ อาจารย์ดอกเตอร์เยาวลักษณ์ ชาวบ้านโพธิ์ นำเสนอเรื่อง การเมืองการปกครองไทยสมัยกรุงศรีอยุธยา ต้นกำเนิดกรุงศรีอยุธยา การสถาปนากรุงศรีอยุธยาเกิดขึ้นราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เมื่อกรุงสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลง หัวเมืองต่างๆจึงแข็งข้อขึ้น เมืองอู่ทองซึ่งเป็นเมืองขึ้นของสุโขทัยขณะนั้น เป็นเมืองใหญ่ของพระเจ้าอู่ทอง ที่เริ่มสะสมกองกำลัง และเป็นผู้นำคนไทยที่อาศัยบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางและตอนล่าง ต่อมาได้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นอิสระจากสุโขทัย โดยตั้งราชธานีบริเวณหนองโศกหรือบึงพระราม ซึ่งก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน สาเหตุที่ย้ายเมืองมาสร้างราชธานีที่กรุงศรีอยุธยา ก็เนื่องจากเป็นที่ลุ่มอุดมสมบูรณ์ และเป็นที่รวมของแม่น้ำหลายสาย จึงเป็นปากประตูสู่เมืองทางด้านเหนือทั้งสุโขทัยและเชียงใหม่ พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นปฐมกษัตริย์ในราชวงศ์อู่ทอง มีพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงครองราชย์ปกครองกรุงศรีอยุธยาอยู่นานเป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปี
แผนที่ประเทศไทยสมัยกรุงศรีอยุธยา แผนที่กรุงศรีอยุธยา
กรุงศรีอยุธยามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาก ทั้งนี้เพราะทำเลที่ตั้งมีความเหมาะสมหลายประการ คือ หนึ่ง ในด้านยุทธศาสตร์ มีภูมิประเทศเป็นเกาะ และมีน้ำล้อมรอบสามสาย ได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี สอง ในด้านเศรษฐกิจ เป็นศูนย์กลางการคมนาคม เพราะมีแม่น้ำไหลผ่านถึงสามสาย พื้นดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำอาชีพเกษตรกรรม ตั้งอยู่ใกล้ประเทศ และส่งเสริมให้เกิดความก้าวหน้าในการค้ากับต่างประเทศ กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีอยู่เป็นระยะเวลาถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีกษัตริย์ปกครองถึง ห้า ราชวงศ์ดังนี้ หนึ่ง ราชวงศ์อู่ทอง สอง ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สาม ราชวงศ์สุโขทัย สี่ ราชวงศ์ปราสาททอง และ ห้า ราชวงศ์บ้านพลูหลวง การปกครอง การปกครองในระยะแรกเป็นการนำเอาลักษณะการปกครองในสมัยสุโขทัยและการปกครองของขอมเข้ามาใช้ ฐานะของกษัตริย์ได้เปลี่ยนแปลงไปจากสมัยสุโขทัย คือ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทพ ทรงมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง เรียกว่าการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ การแบ่งยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยา ตอนต้น ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอนกลาง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด และตอนปลาย ปี สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสามร้อยสิบ พระมหากษัตริย์ปกครองกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนั้น มีพระมหากษัตริย์ปกครองสองราชวงศ์จำนวน แปด พระองค์ ระยะเวลา เก้าสิบแปด ปี ราชวงศ์อู่ทองครั้งที่หนึ่ง ระยะเวลา ยี่สิบ ปี มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ ได้แก่ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง สอง สมเด็จพระราเมศวร ราชวงศ์สุวรรณภูมิครั้งที่หนึ่ง ระยะเวลา สิบแปด ปี เป็นราชวงศ์ที่สองที่ปกครองกรุงศรีอยุธยา มีสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือหลวงพระงั่ว และสอง สมเด็จพระเข้าทองลันหรือพระเจ้าทองจันทร์ ต่อมาเป็นราชวงศ์อู่ทองครั้งที่สอง ระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่ง สมเด็จพระราเมศวร และสมเด็จพระราชาธิราช ต่อมาจะเป็นราชวงศ์สุวรรณภูมิครั้งที่สอง ระยะเวลา สามสิบเก้า ปี คือสมเด็จพระอินทรราชาหรือพระเจ้านครอินทร์ สอง สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา การปกครองส่วนหัวเมือง เมืองลูกหลง ห่างสองวันเดินเท้า ตั้งรอบราชธานีทั้งสี่ทิศ ผู้ปกครองส่วนมากจะเป็นราชโอรสของกษัตริย์ หัวเมืองชั้นใน ห่างกัน สามถึงห้า วันเดินเท้า โดยมีผู้ปกครองคือเจ้านายหรือขุนนางที่แต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ หัวเมืองชั้นนอก เมืองขนาดใหญ่ห่างจากราชธานี ผู้ปกครองจะเป็นเจ้านาย ขุนนางที่ราชธานีส่งมา หรือผู้สืบสายเดิม เมืองประเทศราช ปกครองตนเองอย่างอิสระ แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการถวาย การปกครองส่วนกลาง ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อำนาจสูงสุดอยู่ที่พระมหากษัตริย์ โดยใช้ทศพิธราชธรรมในการปกครอง จตุสดม แบ่งเป็นสี่อย่างคือ กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง กรมนา กรมเวียงดูแลเขตเมืองหลวง กรมวังดูแลเกี่ยวกับวังและการพิจารณาคดี กรมคลังดูแลเกี่ยวกับการเงินและพระราชทรัพย์ กรมนาดูแลการเก็บภาษี การพิจารณาคดีเกี่ยวกับนา การจัดเสบียงสำหรับกองทัพ พระมหากษัตริย์ปกครองกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง มีกษัตริย์ปกครองสามราชวงศ์จำนวน ยี่สิบเอ็ด พระองค์ ราชวงศ์สุวรรณภูมิ มีพระมหากษัตริย์ที่ปกครองในช่วงเวลานี้ถึง สิบ พระองค์ ได้แก่ หนึ่ง สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สอง สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม สาม สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง สี่ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ ห้า พระรัฐาธิราช หก สมเด็จพระชัยราชาธิราช เจ็ด พระยอดฟ้า แปด ขุนวรวงศาธิราช เก้า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ สิบ สมเด็จพระมหินทราธิราช ราชวงศ์สุโขทัย เป็นราชวงศ์ที่สามที่ปกครองกรุงศรีอยุธยา ราชวงศ์นี้มีพระมหากษัตริย์ปกครองถึงเจ็ดพระองค์ ได้แก่ สิบเอ็ด สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช สิบสอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิบสาม สมเด็จพระเอกาทศรส สิบสี่ พระศรีเสาวภาค สิบห้า สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม สิบหก สมเด็จพระเชษฐาธิราช สิบเจ็ด พระอาทิตยวงศ์ ต่อมาราชวงศ์ปราสาททอง เป็นราชวงศ์ที่สี่ที่ปกครองกรุงศรีอยุธยา ราชวงศ์นี้มีพระมหากษัตริย์ปกครองสี่พระองค์ สิบแปด สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สิบเก้า สมเด็จเจ้าฟ้าไชยะ ยี่สิบ สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา ยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระนารายณ์มหาราช รูปแบบการปกครอง ฝ่ายทหารมีสมุหพระกลาโหมดูแลทหาร ทั้งราชธานีและหัวเมือง เวลามีสงครามทำหน้าที่รวมไพร่พล อาวุธ สัตว์พาหนะและอาหาร ฝ่ายพลเรือนมีสมุหนายกดูแลฝ่ายข้าราชการ รับผิดชอบกรมต่างๆ รวมทั้งจตุสดม จตุสดม แบ่งเป็นกรมเมือง กรมวัง กรมคลัง กรมนา กรมเมืองรักษาความสงบของเมือง ภายในราชธานีและเมืองใกล้ๆ ตัดสินคดีอุกฉกรรจ์ กรมวังรับผิดชอบในงานพระราชสำนัก ดูแลงานด้านความยุติธรรมและการพิจารณาคดี กรมคลัง ต้อนรับทูตต่างชาติ รับผิดชอบการท่าสำเภาของพระมหากษัตริย์ เก็บรักษาพระราชทรัพย์ รับผิดชอบรายรับรายจ่าย รวมทั้งเก็บภาษีอากร กรมนา เก็บเสบียงตอนมีสงคราม ตัดสินคดีเกี่ยวกับนา สัตว์เลี้ยง ดูแลส่งเสริมการทำนาของราษฎร พระมหากษัตริย์ปกครองกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในสมัยอยุธยาตอนปลายนั้น มีราชวงศ์บ้านพลูหลวง เป็นราชวงศ์ที่สี่ที่ปกครองกรุงศรีอยุธยา โดยมีพระมหากษัตริย์ปกครองหกพระองค์ดังนี้ หนึ่ง สมเด็จพระเทพราชา สอง สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่แปดหรือพระเจ้าเสือ สาม สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่เก้าหรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ สี่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ห้า สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร หก สมเด็จพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัศ เป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายที่ปกครองกรุงศรีอยุธยา เพราะในรัชกาลนี้ต้องเสียกรุงให้พม่าเป็นครั้งที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งส่งผลให้อยุธยาต้องล่มสลายในที่สุด การปกครอง มีการปรับปรุงการปกครองสมัยสมเด็จพระเทพราชา โดยให้คงการปกครองแบบรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง ที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงตั้งไว้ แต่ได้มีการเปลี่ยนแปลง คือ ทรงแบ่งอำนาจของอัครเสนาบดีเสียใหม่ เพื่อถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน ได้แก่ สมุหพระกลาโหม มีอำนาจควบคุมดูแลกิจการทหารในราชธานี และรับผิดชอบหัวเมืองฝ่ายใต้ ทั้งกิจการทหารและพลเรือน สมุหนายก มีอำนาจควบคุมดูแลกิจการจตุสดมภ์ในราชธานี รับผิดชอบหัวเมืองทางเหนือ ทั้งกิจการทหารและพลเรือน พระยาโกษาธิบดี ซึ่งเป็นเสนาบดีกรมคลัง นอกจากดูแลเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของแผ่นดิน และการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศแล้ว ย้ายให้ไปคุมหัวเมืองทางชายฝั่งทะเลด้านตะวันออก ทั้งทหารและพลเรือน เพื่อเป็นการง่ายต่อการเรียกกำลังพล เพราะในยามสงคราม ชายฉกรรจ์ทุกคนต้องออกรบอยู่แล้ว และป้องกันการก่อกบฏล้มราชวงศ์กษัตริย์ ที่เคยเกิดขึ้นมาในระยะหลังโดยสมุหพระกลาโหม เพราะมีอำนาจคุมกำลังทหารไว้จำนวนมาก และสามารถกระทำการใดๆได้โดยง่าย ต่อมาในช่วงเวลาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเทพราชา ถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต รูปแบบการปกครองยังเป็นรูปแบบเดิมที่พระบรมไตรโลกนาถทรงจัดระเบียบไว้ แต่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองบางส่วนในสมัยสมเด็จพระเทพราชาดังนี้ หนึ่ง ยกเลิกการแยกความรับผิดชอบของอัครเสนาบดีทั้งด้านงานพลเรือนและด้านงานทหาร สอง ให้สมุหพระกลาโหมรับผิดชอบทั้งด้านทหารและพลเรือน ปกครองหัวเมืองฝ่ายใต้ตั้งแต่เพชรบุรีลงไป สาม ให้สมุหนายกรับผิดชอบทั้งด้านทหารและพลเรือน ปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือ และดูแลจตุสดมภ์ในส่วนกลาง สี่ ให้เสนาบดีกรมคลังรับผิดชอบทั้งด้านทหารและพลเรือน ปกครองหัวเมืองชายฝั่งตะวันออก และดูแลเกี่ยวกับรายได้ของแผ่นดิน และการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ จบการนำเสนอค่ะ